สูตรการขับรถฉบับกิจงายย่าชนเลยชนเลย ชนเลยชนเลยเออนั่นแหละเอาทุกโค้งชนนี่ชนนี่เออโค้งนี่เลยโค้งนี่เลยโอเค โอเค เฮ้ยเกมมันก็เล่นง่ายนี่ว่า เบาๆหน่อยนะครับวันนี้
คือพี่กิตก็คือเดี๋ยวพี่กิตอ่ะหาทีมมาอีกสามคนนะครับซึ่งผมมามีครบสี่แล้วเออ
ใช่ครับ
อ่านี่ครับคนดูเลยครับผมใครอยากจอยเข้ามาเลยครับเปิดเลขห้องเลย
ใช่ พี่ต่อไง
เดี๋ยว
พี่ต่อไงคือ
พี่ต่อไง
พี่ต่อไงมาไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ต่อไง
อุ้ย
ไอดีผมเองครับ
โทษทีพี่ พี่ไปเปลี่ยนไอ
ต่อไง
ดีตั้งแต่เมื่อไหร่เปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่
ต่อไงต่อไง
สวัสดีครับผมต่องายครับผมฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้ยไปลุยหนึ่งหนึ่งมาเลย แบบวอร์มเครื่องกันนะครับ
พี่พี่พี่ต่ออันนี้เต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้พี่พี่เต้าหู้
ฮะ เต้าหู้เลยเหรอ
ตอนแรกอากินะตอนหลังก็รอด้วยนะ
อุ้ยเต้าหู้นี่ว่า
อ้าว
เออ
Initial D
ใช่
โอ้โหของแต่ของพี่กิตนี่ซิเวียเลยนะเนี่ยซิเวียสิบห้า
เพลงนี่ลอยมาเลยใช่ไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
พี่กิต
ไปแล้วโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว เอา นี่ไปแล้วขับรถ
เฮ้ยเขาจี้เขาจี้เขาจี้
อุ้ยเต้าหู้นี่แรงขนาดนี้เลยเหรอปกติอะ
แซงแล้วเร็วเร็วเร็วพี่พี่
ไปแล้ว
อย่ายอมนะเจ้าต่อ
ต่อไงสู้สู้
อย่ายอมนะเจ้าต่อจะไม่
อุ้ย
พี่กิตไงสู้สู้พี่กิต
ยอมอย่านะแกอย่า
เต้าหู้เขาไม่ใช่ขับในเขาอากินะไม่ใช่เหรอครับมันขับบนถนนได้ด้วยเหรอ
ไง
พี่กิต
ตู้ขึ้นบกปะเนี่ย
เราเซ็ตเครื่องมันเป็นอย่างดีฮะ
โอ้โห
เจ็ดเครื่องจะโหดมากเลย
อันนี้ใส่เครื่องอะไรเนี่ย วี วี ที ไอ ปะเนี่ย
เฮ้ย
ขออนุญาตแซงครับผม
เจยี่
เอาแล้วเอาแล้ว
เจ
พี่กิตงายแซงแล้วอ่ะพี่กิตงายแซง
เจ้ากิจแรงแล้ว เอาแล้ว
พี่กิตขอตกขอตกจากรถก่อนพี่ตามตก
เฮ้ย
ผมปิดกระจกแน่นครับผมไม่ตกครับไม่ตก
พี่
ใช่เหรอเกมนี้มีด่านด้วยเหรอ
น็อตหลุดน็อตหลุดน็อตหลุดน็อตล้อหลุด
หลุดแล้วครับหลุด
นะครับพี่กิตงาย
โอ้โอ้โอ้
ถ้าถามว่าล้อไหนผมตอบได้ว่าล้อเล่น
พี่กิตพี่พี่กิตพี่ต่อมันใส่เครื่องสองเจพี่
โอ้โห
พี่กิต
อุ้ยทางตรงผมผมน่าจะได้เปรียบหรือเปล่า
โอ้ทางตรงเขาได้เปรียบเจ้าต่อ
เอาแล้วเอาแล้วพี่พี่พี่กิตโหดพี่กิต
แล้วผมขอดิ ขอดิฟแซง
อุ้ย
เอาแล้ว
อุ้ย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 โอเค
อยู่ข้างหน้าแล้วพี่ใจ
เอาไม่ใช่รอบเดียวเหรอ สองรอบเหรอนึกว่าจบแล้ว ปล่อยมือเลยเนี่ย
จังหวะนี้แหละเจ้าต่อ
ผมปล่อยผมปล่อยพวงมาลัยแล้วอะเมื่อกี้
พี่กิตเบรกอ่ะพี่กิตเบรกเลยอ่ะ
เยี่ยเยี่ย เตรียมหยิบกุญแจลงรถแล้วอะ
ต่อเร่งเครื่อง
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาคิดเขาเส้นชัยด้วยเมื่อกี้
เมื่อกี้มัน
ไม่
เข้าใจว่าเส้นชัยแต่ไม่ใช่นะฮะ
จะคิดว่าจะใจนะเมื่อกี้เห็น
พี่กิตคิดว่าชนะแล้วเมื่อกี้
ยิง โอ้
วายยังไม่จบครับพี่กิต
อุ้ยบวกสามแล้วตามไม่ทันแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ต่อข้างหน้าพี่ขี้หมาพี่
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นนะทีมเดียวกัน
โอ้ยอย่าชนอย่าชนเยอะอย่าต่อ
อุ้ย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 เหมือน
อย่าชนเยอะอย่าชนแซงไม่รู้ด้วยนะ
เหมือนจะมีเหมือนจะมีภาพ
มันจะมีภาพภาพชัยชนะใช่ไหม
สาบแก
โทษทีครับพี่นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับผมจะไม่ออมมือให้พี่กินงาย
เกมนี้ศักดิ์ศรีให้เขาด้วยเหรอพี่ต่อ
เอาเลยครับผมเต็มที่เลยครับโอ้โหไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ผมเบรกแล้วโหดจริง
เย่ เย่
โอ้ ล้างไม่ดีซะแล้วสิเกมแรกมาโดนเลย
เป็นการแข่งขันที่ใสสะอาดที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
ไปเมื่อกี้ ใส่สะอาดอะไรเมื่อกี้พี่กี่คนนึกว่าเส้นชัย
<laughs>
จังหวะเมื่อกี้เขาดึงเบรกมือรอแล้วนะ โอ้โห
โอ้โหเทพแข่งรถตำนานขั้นแปดอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
ยายโอ้ตายแล้ว
เออโทษนะครับปุ่มกดออกอยู่ตรงไหน
ผมว่าเปลี่ยนแมตช์แป๊บหนึ่ง
พี่กิตรู้จักคำว่าแหกโค้งไหมครับ
ผมรู้จักแต่ชนกำแพงอะครับ
โอเค เดี๋ยว
โอเคชัดเลย
คือถ้าเกมนี้มันขับตกเขาได้ผมน่าจะแบบตกไม่ต่ำกว่าสิบรอบอะ
อ๋อไม่ไม่ใช่พี่คนเดียวครับสบายใจได้
โอเค
มาปัจแจปัจแจเอามา
ไปมาแล้ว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 
มาแล้ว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 
เล็ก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 
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
ไปเลย
ไปแล้ว
อุ้ยใครวะน่ะทำไมรถเขาแรงจังอะ
ยายบ๊ายบาย ดิฟดิฟดิฟทุกคนทางข้างหน้าดิฟเรา
ไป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 
ไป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  ทำไมเขา
จะนี่แกนี่แหกโค้ง
อันดับหนึ่งเขารถแรงขนาดนั้นน่ะ
ทำไมรถเขาแรงกันจังเลย
พี่กิต อุ้ยชนพี่กิตแซงไปแล้วเดี๋ยว
เริ่มเห็นอนาคตไปปลายแล้วพวกเรา
ผม ผมชื่อต่อไงครับ
พี่ต่องายพี่ต่องายแซงไปแล้ว
พี่ต่อไงว่าไง
แล้วพี่ต่อไง
จอกไง
หนีก่อน
โอ้ผมกำลังจี้ตูดใครไม่รู้อยู่นะครับระวังตัวให้ดีนะ
เอาแล้วเอาแล้วเขามาว่ะเขามาว่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเจ้ากิจกำลังวิ่งตามเจ้าต่อ
อุ้ย
ขออนุญาตแซงครับผม
ถนนลื่นแล้ว
พี่กิตแซงไปแล้วเจ้าหวี
ได้ไงเรียบร้อยโดนแชร์ก็จะต่อ
ไม่นะแย่แล้ว
โหดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีก่อนหนีก่อน
ทีมเราทีมเราเจ้าหวี
เอาละ
ไปโชว์พี่กิตทำไม
อุ้ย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 
ไปโชว์พี่กิต
ด้านไงเจ้าเจ้าต่อแชงแล้วโอ้ยช่วยมิแซงกระถูสีอ่ะ
หนีก่อนหนีพี่กิตก่อน
มาแล้วครับ
หนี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 
ผมไปแล้วครับผมไปแล้วนะครับ ครั้งนี้ไม่ยอมนะครับ
โอ้ยรถพี่ต่อโคตรแรงอ่ะทางตรงอ่ะ
ใช่
จะเหลือทางตรงไงครับ
แต่ดิฟ ดิฟดิฟยังไม่ค่อยได้อยู่
อย่าหยดทางจง
อืดชึบโอเค
เอามีคนเข้าเส้น
มีคนเข้าเส้นชัยอ่ะ
โอ้มีคนเข้าแล้วเหรอทำไมเร็วจังอ่ะ
ชัยแล้ว
ก็เป็นไง
โอ้ยทำไมเร็วกันขนาดนี้เนี่ยโอ้
โอ้บวกยี่สิบเลยเหรอ
มาละห้า
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
สี่
ถึงไหม
อุ้ย
สาม
ไม่ถึงไม่ถึง
ถึงไหม ไม่ถึง
ไม่ถึงโอ้
ไม่ถึง
โอ้โห
เสียดายจัง
เก่งกระจังครับเนี่ยใครเนี่ย
คะแนนพี่กิตคะแนนรวมนะครับ
ครับ
คะแนนพี่กิตชนะพวกเรา
พี่กินได้สองคะแนน
ทำไมอันดับหนึ่งเขาแบบขนาดนั้นอ่ะสิบเอ็ดแต้มเลยเหรอ
เออ
สิบเอ็ดแต้มโอ้
ใช่
ขออนุญาต
ตาย
เขา
ถามนะฮะ
แล้ว
เขาเล่นเกมเดียวกับเราหรือเปล่าอ่ะ
นี่ละการไปเราจะไปที่โซนะครับ แม่น้ำหัน รอบนี้แหละได้คะแนนชัวร์
โดนแน่พี่กิตขับคันนี้
แข่งกับพี่กิตงายอยู่ครับแข่งกับพี่กิตงายอยู่
สวัสดีครับ พี่กิตงายโหดมาก
ใช่ เผลอแป๊บเดียวเข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยแล้วอะ
โอ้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 ทำไมมันมันมันเร็วเร็วมันเร็วขนาดนี้
ก็คือตอนนี้พี่กิตงายรัวไปแล้ว
รัวไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยมา ชุบ อุ้ยมาเอาดิ โค้งหักศอกครับโค้งหักศอก ฮึบ
ไปเลยพวกเราลุย
ลุยลุยสู้เขาจะต่อจะปีโดยายเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้รอบนี้
โอ้โหสภาพ แค่นึกภาพแกแต่งตัวเป็นเชียร์ลีดเดอร์ฉันก็สยองแล้วแค่นี้
ชึบ
เย้
มา
เร็ว
ยากปะยากปะ
ปะปุ๊บ
โอ้ยเดี๋ยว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  จะย้อนสอนอีกแล้ว
มาดิเอาทุกกำแพง
อุ้ยเกือบย้อนสอนเจ้าต่อ
ผมจะย้อนสอนเมื่อกี้พี่กิต
โอ้โห
อุ้ย
อย่านะอย่านะ
กะเอานอกรอบเลยเหรอครับ
เฮ้ยทุกบดีหักศอกข้างหน้าระวัง
ได้เลยจ้าด้วย
อุ้ยทางฉอกน่ากลัวนะข้างหน้าค่อยๆค่อยๆไป
ไปแล้ว
โอ้
พอได้อยู่พอได้อยู่
โอ้
นี่นี่นี่
ปึ๊บ ตรงไป
โอ้
ตรงไป
โอ้
จงจงจง
ชึบขวา
เดี๋ยวขวาปุ๊บมุดแกดิดีนะเจ้าต่อ
โอ้ไปเลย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 ลุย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 
ใครอยู่ที่โลคนนั้นคอสเพลย์เป็นตุงตุง
อ้าว
อะไรนะ
ใครอยู่ที่โลคนนั้นคอสเพลย์เป็นตุงตุงซากุระ
พี่เกดของตก
เอา
ไม่
เป็นตุงตุงสรุป
ผมอยู่อันดับอะไรครับเนี่ยอยู่อันดับห้า
ไม่รู้ครับบอกพี่กิตของตกอย่างเดียวเมื่อกี้เห็นอะไรใครบอกของตก
โอ้โห
เอาแล้วตอนนี้แข่งกันแล้วว่าใครจะที่โหลคนนั้นเป็นจุงจุงเจ้าต่อแกต้องแข่งเจ้าบาดีให้ได้นะ
ชึบ ไม่รู้จะแซงได้เปล่า
ฉันไม่ยอมแต่งแล้วเจ้าต่อแกแต่งไปคนเดียวอะ
โอ้โอ้มันมันเร็วมัน
ไม่อย่า
อ๋อฮะ
เฮ้ยเราที่
เร็ว
มีคนเข้าแล้วเหรอ
โหล
เจ้าต่อ
โทษที เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น
ไป โอ้โห
ฉันไม่ยอมไปที่โหลเราเจ้าต่อแกแต่งตุงๆไปเลย
ไปลงไปลงไปลงพี่ต่อต้องแต่งเป็นตุงตุงเหมือนไอ้กิ๊ด
ใช่เจ้าต่อต้องเป็นจุงจุง
เออหน้าเส้นชัยอีกแล้ว
ไป
โอเค
ครับว่าเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะ
โอ้มันแรงไปเปล่าวะคันเนี้ย
โอ้โห
ใคร
โคตรเร็วเลย
อัลไซเมอร์เลยเหรอ
คุมก็ยาก
พี่กิตงานนะครับได้ไปอีกสองคะแนน
โอ้โห
โอ้โห โคตรภูมิใจเลยว่ะแต่ละเกมเข้าไม่ทันด้วย
ก็ ที่เขาก็สู่ ก็
เดี๋ยว
ช่วง Special Challenge นะครับก็คือคำถามเกี่ยวกับ Attack on Titan
ครับ
คำถามง่ายมาก ไททันที่ทำลายกำแพงตัวแรกคืออะไรมี choice ครับไททันที่ทำลาย
ก็ท่านถ้ำมาหือมาครับ
อุ๊ยอุ๊ยไม่รอ choice เลยเหรอพี่
ไม่รอช้อยหน่อยเหรอ ไม่รอช้อยหน่อยเหรอ
ไม่รอใช้ได้เหรอคะคุณพี่
ต้องถามคำถามยากๆให้พี่กิตงายแล้วอ่ะพี่กิตงายเขารู้เรื่องอนิเมะเยอะอ่ะ
เขารู้ไททันเยอะอะเราต้องถามแบบเจาะลึกเลย
ผมแฟนพันธุ์แท้ไททันครับผม
โอ้
โอ้โห
โอ้โหไม่ธรรมดา
ไททันตัวใดต่อไปนี้ใน choice นะครับ ที่สามารถพูดได้ ข้อที่หนึ่งไททันเกาะ
ไททันสัตว์ป่าครับ
ข้อที่สอง หุยหุยหุย
ไม่ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
พี่พี่จะไม่รอหน่อยเหรอ
คือพี่กิตงายเขาแฟนพันธุ์แท้จริงเขาไม่รอ choice เขา
ใช่เขาไม่
มันคือ
ได้เลย
รอโอ้โหสุดยอดเลย
ไททันสัตว์ใช่ไหมไททันสัตว์ป่า
ใช่ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือไททันสัตว์ป่าครับถูกต้อง
โอ้โหคำถามก็ทำอะไรเขาไม่
โอเคก็เป็นข้อสรุปนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะชนะยูทูบเบอร์คนไหนได้เลยนะครับแม้กระทั่งพี่กิตงายก็ตาม นี่ครับก็ขอบคุณพี่กิตงายที่มาแข่งด้วยกันมากๆเลยนะครับสนุกมากเลยครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับพี่
มากๆเลย
ขอบคุณทุก
ครับ
ขอบคุณ
คนเลยนะครับ
ครับสนุก
นะคะ
ผม
มากเลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
ครับไปถึงเวลากดไลค์กันแล้วครับคนดู เกมนี้แหละกูต้องแชมป์ กูต้องแชมป์ โอ้ยโอ้ยอย่าสะบัดน้อง ไปเลยทางตรงเราได้เปรียบไปเลยเว้ย ชนเลยกล้วยอะเอาไถไถไถกล้วยหมดมาดิ เบาป้ายชนเลยห้าสิบอืม ไถให้หมดกลวยอ่ะเออ เดี๋ยวข้างหลังตามมาแล้วข้างหลังตามมาแล้วลบหนึ่งจุดสามสี่ ไปเลยเพื่อนกูว่ากูแชมป์เกมนี้กูว่ากูแชมป์ แล้วกูแรงจัด แล้วผมแรงจริง โหทางตรงแบบนี้ทางตรงแบบนี้ ไปแล้วกินง่ายเฮ้ย เฮ้ยไอ้เอ้ยมันมาได้ไงอ่ะเฮ้ยวัยรุ่นใจเย็นรถมึงแรงอ่ะ แชมป์กูมาได้ไงวะโอ้ยโอ้ยโอ้โห อยู่ดีๆเร็วแรงไม่แซงทางโค้งไม่แซงกูทางตรงเลยสัตว์โอ้โห ไปกันต่อครับโอ้โหมันชนะผมไป ศูนย์จุดสอง วิกูโดนเกียนมันปาดอย่างนี้เลยเหรออะไรวะอย่าช้าไว้อย่าช้าคันวิชาไว้ร้อนวิชา ไป โอ้ยอย่าลืมกดเร่ง โอ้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  อีโซอีโซอีโซ อีโซ อี อี อย่าโอ้โห เบรกบ้างเบรกบ้างไอ้กิจเบรกบ้างมึงกดเบรกบ้างเฮ้ย อย่ากดแต่ดิฟเบรกบ้างเบรกบ้าง ชนเลยกดแห่งการสะท้อนเออ ชนเลยโอเค ชนจนระดับสองไล่สัตว์กลัวข้างชนมาดิ ชนเลยชนเลย ชนนิดนึงเออโอเคมาเอาทุกโค้ง ชนเลยชนเลยชนเลยเออนั่นแหละ ชนเลยชนเลยชนเลยเออ อันนี้ไม่ต้องชนอันนี้ไม่ต้องชนอันนี้ไปได้ ชนเลยชนเลยเออ ชนเลยชนเลยเออมาดิสัตว์สูตรการขับรถฉบับกิจงายย่ะ ชนเลยชนเลย เออ ชนเลยชนเลยเออนั่นแหละเอาทุกโค้งชนนี่ชนนี่เออไปต่อไปต่อเว้ย นี่แหละสูตรการขับรถเว้ย น้องๆหนูๆไปใช้กันได้นะ โค้งนี่เลยโค้งนี่เลยโอเค โอเค เฮ้ยเกมมันก็เล่นง่ายนี่ว่า มันต้องเล่นอย่างนี้นะครับ Racing Master อ่ะเอาไปเล่นกันได้นะมันต้องเอาทุกโค้งแบบนี้แหละจริง โคตรมันเกมอะไรวะเนี่ย ต้องขับชนทุกกำแพงถึงจะชนะเล่นเล่นปกติมันไม่มันไม่แชมป์นะครับมันต้องเล่นประมาณนี้นะครับผมเอาไปเล่นกันได้นะแบบนี้ไม่ดีกิดแต้มหายฮะชนกำแพงแต้มหายด้วยเหรอไม่สนอ่ะก็อันดับหนึ่งอ่ะทำไมอ่ะ Racing Master สัตว์คิดได้ยังไงกิจกรรมชิงรางวัลพิเศษ เจ ดี เอ็ม จะเปิดพร้อมกันมีสิทธิ์ลุ้นรถ เอ อี แปดหก Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ Nissan เอส สิบห้า แฟน จี ดี เอ็ม บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดก็สำหรับใครที่อยากลองเล่น Racing Master นะครับโหลดได้นะครับผมตรง description นะครับขอบคุณมากนะครับที่มารับชมกันในวันนี้นะครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์ตรงนี้ฝากกดด้วยนะครับ